กศนเพื่อทุกคน หวังให้ปวงชน ทุกคนมีการศึกษา ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้มีปัญญา ให้มีวิชา นำมาพัฒนาชาติไทย ความรู้คือแสงทองนำทาง หวังที่เลือนลาง ย่อมมีลู่ทางสดใส ศักดิ์ศรี ได้รับคือความภูมิใจ หนทางของไทย ก้าวไปพร้อม
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน รายการก้าวไกลกับกศน.ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังเหมือนเช่นเดิมนะครับ รายการนี้เป็นรายการวิทยุเพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ของสถาบันพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งผลิตขึ้นเพื่อให้สาระความรู้และความบันเทิงแก่ท่านผู้ฟัง สำหรับรายการในวันนี้ผมนายสุชาติสุวรรณประทีป ครูสถาบันกศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นผู้ดำเนินรายการ จะได้นำข้อมูลสาระความรู้จากบทความดีๆในเรื่อง ภูมิแพ้และโรคหลอดเลือดสมอง มานำเสนอแก่ท่านผู้ฟังครับ ช่วงนี้พักรับฟังเพลงกันก่อนนะครับ
ขอโอกาสแค่สิทธิ์ดูแล บ่แค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใคร แต่ก็อยากให้ เจ้าฮู้ไว้เด้อ ไผว่าโง่ไผว่าบ่เจียมตัวกะสร้าง ถึงความแตกต่างของอ้ายกับนางคือฟ้า กับเหว ถึงเจ้าบ่สนสักนิดที่ผ่านมาสิบ่เอิ้นมันว่าล้มเหลวเจ้าสิมองว่าดีหรือเลว ก็รู้สึกว่าดีต่อใจ ขอโอกาสแค่สิดูแล บ่แค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใคร แต่ก็อยากให้เจ้าหูไว้เด้อมันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่อ้ายทำไป จุดหมายคือเจ้า เสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น ผมไม่รู้ว่า ทุกเพลง หรือทุกการแสดงออกของตรี จะเป็นที่ถูกใจของทุกคนหรือเปล่านะครับ แต่ทุกสิ่งที่ตรีทำ มันแปลว่ารักครับ ก็ขอแค่โอกาสได้ดูแล บ่แค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใครแต่ก็อยากให้ เจ้าหู ไว้เด้อมันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่อ้ายทำไป จุดหมายคือเจ้า เสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น เจ็บกี่ครั้งก็ยังยืนยันทุกสิ่งที่ทำ มันแปล ว่ารัก เจ็บกี่ครั้งก็ยังยืนยัน ทุกสิ่งที่ทำ มันแปล ว่ารัก
ครับ หลังจากฟังเพลงเพราะๆจบลงไปแล้ว เรามาพูดถึงเรื่อง การรับมือกับภูมิแพ้อย่างไรดี โรคภูมิแพ้คือโรคที่เกิดจากร่างกายของเรามีปฏิกิริยาตอบโต้ต่อสารก่อภูมิแพ้ เช่น ไรฝุ่น อาหาร ละอองเกสร อาการของภูมิแพ้อาจเกิดขึ้นในระบบใดระบบหนึ่งของร่างกาย หรืออาจเกิดขึ้นหลายระบบพร้อมกัน โดยอาการภูมิแพ้มีสาเหตุหนึ่งมาจากพันธุกรรม มักเป็นเรื้อรัง ความรุนแรงมีตั้งแต่รบกวนชีวิตประจำวันเล็กน้อย ไปจนถึงอันตรายต่อชีวิต ปัจจุบันพบว่ามีผู้เป็นภูมิแพ้มากขึ้น เนื่องด้วยวิถีชีวิตที่เป็นไป ทั้งการดำเนินชีวิต ประชากรที่มีมากขึ้น และอาคารบ้านเรือนที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัย ทั้งนี้ยังมีอีกหลายปัจจัยที่ส่งผลให้เป็นภูมิแพ้ สาเหตุของการเกิดโรคภูมิแพ้ หนึ่ง พันธุกรรม โรคภูมิแพ้สามารถเกิดขึ้นได้ง่ายจากพันธุกรรม เช่น โรคหืด โรคแพ้อากาศ และผื่นภูมิแพ้ในเด็ก ยิ่งถ้าทั้งพ่อและแม่มีอาการ ลูกมีโอกาสที่จะเป็นด้วยเช่นกัน สอง สิ่งแวดล้อม นับว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมาก เพราะสารก่อภูมิแพ้จะเข้าร่างกายได้นั้น ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการหายใจ อาหาร สภาพอากาศ หรือการสัมผัส สาม สภาพอากาศ การอยู่ในสถานที่ที่อากาศร้อนหรือหนาวเกินไป สถานที่ที่มีความชื้นสูง เป็นตัวกระตุ้นการเกิดอาการภูมิแพ้ได้ อาการของภูมิแพ้ที่มีต่อระบบต่างๆในร่างกาย หนึ่ง ระบบหายใจ มีอาการตั้งแต่จาม คันจมูก คัดจมูก น้ำมูกไหล คันตา หรือไอเรื้อรังมีเสมหะ หอบเหนื่อย โดยอาการเหล่านี้จะเป็นเป็นหายหายขึ้นอยู่กับสาเหตุว่าเกิดจากอะไร สอง ระบบผิวหนัง อาจแสดงเป็นลมพิษ ผื่นคัน แดงตามจุดต่างๆ ผิวแห้งลอกในเด็กอาจมีผื่นขึ้นบริเวณแก้ม สาม ระบบทางเดินอาหารจะมีอาการตั้งแต่คลื่นไส้ อาเจียน อุจจาระร่วง ปวดท้อง เกิดผื่นคันแบบลมพิษ หน้าบวม ปากบวม แน่นหน้าอก เป็นลมหมดสติ และมีโอกาสเสียชีวิตได้ สี่ อาการภูมิแพ้ทุกระบบ มักเกิดในผู้เป็นภูมิแพ้รุนแรง อาจมีทั้งอาการหอบ หายใจลำบาก ลมพิษขึ้น ช็อก และอาจเสียชีวิตได้ วิธีป้องกันการเกิดอาการภูมิแพ้ หนึ่ง หลีกเลี่ยงปัจจัยที่กระตุ้นการเกิดภูมิแพ้ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละออง ควันต่างๆ กลิ่นหอมแรงๆ และสารเคมี เพื่อไม่ให้เป็นตัวกระตุ้นการเกิดภูมิแพ้ ดูแลความสะอาดภายในบ้าน โดยเฉพาะห้องนอน ควรรักษาความสะอาด เปลี่ยนผ้าปูที่นอนและปลอกหมอน สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพื่อป้องกันการเกิดฝุ่น การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง และจะทำให้อาการภูมิแพ้ค่อยๆดีขึ้น การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะผักและผลไม้ก็จะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายได้ พักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย มีการฟื้นฟูและซ่อมแซม ปรับสมดุลในช่วงเวลาที่พักผ่อนได้อย่างเต็มที่ และพบแพทย์เฉพาะทาง เพื่อปรึกษาเรื่องการใช้ยา ตามที่แพทย์วินิจฉัย เกี่ยวกับสาเหตุการเกิดและปฏิบัติตามที่แพทย์บอก หากพบว่าตนเองหรือคนใกล้ตัวมีอาการภูมิแพ้ ควรรีบสังเกตหาสาเหตุว่าเกิดขึ้นจากอะไร เพื่อหลีกเลี่ยงการกระตุ้นอาการ และหากมีอาการรุนแรง ใช้ยาแล้วไม่หาย ควรรีบปรึกษาแพทย์ เพื่อหาสาเหตุและรักษาอย่างถูกต้อง ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงประกอบ จากโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ โรงพยาบาลสมิติเวช โรงพยาบาล ซี จี เอส เผยแพร่ทางผู้จัดการออนไลน์ เมื่อ เก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม ช่วงนี้พักฟังเพลงกันอีกสักเพลง เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
เมื่อบ่ายนี้มีผู้หญิงโทรมาเสียงตามสายอ้อนวอนว่าช่วยเลิกราจากเธอได้ไหม ผู้หญิงด้วยกันขอร้องให้ฉันเห็นใจ ครอบครัวจะแตกสลายสะอื้นฟูมฟายขอความเมตตา ฉันบอกเข้าไปว่าฉันไม่รู้เสียใจที่ชีวิตคู่เธอกับเขาต้องเกิดปัญหา วางสายนั่งเมื่อเก็บของรอเธอกลับมาคนแล้ว ไม่เจตนาขอพูดคำลาเสร็จแล้วจะไป พอทีได้ไหม นิสัยคู่นอนขาดแคลนหลอกใครว่าไม่มีแฟนกลับบ้านหลอกแฟนว่าไม่มีใคร ให้ความร้าวรานจบที่ฉันเป็นคนสุดท้ายไปขอเขาเริ่มต้นใหม่ปล่อยฉันจากไป ด้วยดี เมื่อบ่ายนี้มีผู้หญิงโทรมาฉันรับปากเขาแล้วว่า จะเลิกราจากเธอวันนี้ ไม่รู้จึงอยู่เมื่อรู้ต้องไป ทันทีให้เธอและเขาโชคดีบาปกรรมวันนี้ใช้ด้วยคำลา พอทีได้ไหม นิสัยคู่นอนขาดแคลนหลอกใจว่าไม่มีแฟนกลับบ้านหลอกแฟนว่าไม่มีใคร ให้ความร้าวรานจบที่ฉันเป็นคนสุดท้ายไปขอเขาเริ่มต้นใหม่ปล่อยฉันจากไป ด้วยดี เมื่อบ่ายนี้มีผู้หญิงโทรมา ฉันรับปากเขาแล้วว่า จะเลิกราจากเธอวันนี้ ไม่รู้จึงอยู่เมื่อรู้ต้องไป ทันทีให้เธอและเขาโชคดีบาปกรรมวันนี้ใช้ด้วยคำลาไม่รู้จึงอยู่เมื่อรู้ต้องไป ทันทีให้เธอและเขาโชคดีบาปกรรมวันนี้ ใช้ด้วยน้ำตา
ครับ ช่วงที่สองนี้เรามาฟังสาระความรู้ในเรื่องหลอดเลือดในสมองหรือที่เรียกกันว่าเป็นสโตรก หลอดเลือดในสมองเป็นง่ายกว่าที่คิด หลอดเลือดในสมองหรือสโตรกไม่ใช่เรื่องไกลตัว นั่นเป็นเพราะว่าโรคนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน ทุกเพศทุกวัย และโอกาสเกิดโรคนี้มีถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือในสี่คนมีโอกาสที่จะเกิดโรคนี้หนึ่งคน เนื่องจากเป็นโรคที่สัมพันธ์กับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราเกือบทั้งหมด โรคหลอดเลือดในสมองมีสามประเภท คือ หนึ่ง ภาวะหลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตัน สอง ภาวะหลอดเลือดสมองแตก และ สาม ภาวะสมองขาดเลือดชั่วขณะ โรคหลอดเลือดในสมองเกิดจากอะไร สาเหตุหลัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากหลอดเลือดสมองตีบตัน หรือสภาวะสมองขาดเลือด เกิดจากการมีไขมันเข้าไปเกาะผนังด้านในหลอดเลือดสมองจนเกิดหินปูน หรือมีลิ่มเลือดขนาดเล็กที่ลิ้นหัวใจหลุดลอยตามกระแสเลือดเข้าไปอุดตัน หลอดเลือดในสมองแตกเกิดจากหลอดเลือดที่มีความเปราะบาง ร่วมกับภาวะความดันโลหิตสูง ทำให้เกิดความเสี่ยงที่หลอดเลือดจะโป่งพองและแตกออก สมองขาดเลือดชั่วคราว มีอาการคล้ายภาวะสมองขาดเลือด มักจะมีอาการไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปัจจัยเสี่ยงโรคหลอดเลือดในสมอง คือ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคเกี่ยวกับหัวใจหรือหัวใจเต้นผิดจังหวะ โรคอ้วน ซึ่งมีโอกาสเป็นเบาหวานและความดันโลหิตสูง นำไปสู่โรคหลอดเลือดในสมอง ระดับไขมันในเลือดสูง ทำให้หลอดเลือดแข็งตัวและตีบแคบ การดื่มสุราและสูบบุหรี่ ความเครียดที่สะสมมาเป็นระยะเวลานาน ส่งผลกับระบบประสาท หัวใจ และหลอดเลือด ผู้สูงอายุในช่วงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป อาการของโรคหลอดเลือดในสมอง คือ จะรู้สึกอ่อนแรง แขนและขาครึ่งซีก หน้าเบี้ยว กลืนลำบาก ทรงตัวไม่ค่อยได้ เดินเซ พูดไม่ออก หรือพูดไม่ชัดทันทีทันใด ตาข้างใดข้างหนึ่งมัว หรือมองไม่เห็น เกิดอาการภาพซ้อน หรือมีอาการคล้ายม่านบังตา เวียนศีรษะ ปวดศีรษะรุนแรง แบบไม่เคยเป็นมาก่อน การดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคหลอดเลือดในสมอง รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสหวาน มันและเค็ม ฝึกจิตเพื่อลดความเครียด ออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาที ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน หลีกเลี่ยงการดื่มสุราและสูบบุหรี่ ควบคุมระดับความดันโลหิต ไขมันและน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ตรวจเช็คสุขภาพประจำปีเพื่อตรวจสอบภาวะความเสี่ยง โรคหลอดเลือดในสมองเมื่อเกิดขึ้นแล้วมักจะทำให้เกิดการสูญเสียความเป็นตัวเอง อาการดังกล่าวสามารถกลับมาดีขึ้นได้ถ้าได้รับการรักษาที่ทันเวลา หากมีสัญญาณเตือนเกิดขึ้นควรรีบปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อเข้ารับการรักษาตั้งแต่ระยะแรกเพื่อลดความเสี่ยงจากการพิการหรือเสียชีวิตได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากผู้จัดการออนไลน์ เผยแพร่เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านทางเว็บไซต์ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม ครับ สำหรับเวลารายการในวันนี้ได้หมดลงแล้ว พบกันได้ใหม่กับรายการ ก้าวไกลกับกศน.ในครั้งหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กศนกศน นั้นเป็นชื่อย่อกรมการศึกษานอกโรงเรียน เพื่อบริการมวลประชาพัฒนาอ่านเขียนให้มีโอกาสได้เรียนทัดเทียมโดยทั่วหน้ากันกศนช่วยเป็นพลังสอนให้ทุกอย่างทั้งทางอาชีพและสายสามัญ อยากเรียนแขนงใด ศึกษาได้ตามใจใฝ่ฝัน ทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกันไม่แบ่งชนชั้นด้านการศึกษา